สวัสดีนะครับเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดนะครับ แบบมาที่ 1.12 นะ การคูณจำนวนคละกับจำนวนคละนะครับ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วเรามาเข้าสู่การเฉลยกันครับ เริ่มที่ข้อ 1 เลยนะครับ เศษ 13 ส่วน 4 คูณจำนวนเต็ม 2 เศษ1ส่วน 7 ครับ เศษ 13 ส่วน 4 คูณจำนวนเต็ม 2 เศษ1ส่วน 7 ครับ จำนวนเต็ม 2 เศษ1ส่วน 7 ตัวนี้คือเป็นจำนวนคละนะครับ เราต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ เราถึงจะคูณกันได้นะครับ การเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็ใช้สูตรเดิมครับ เอาข้างล่างไปคูณ เอาข้างบนไปบวกส่วนตัวเดิมนะครับนักเรียนครับ ข้างล่างไปคูณก็คือนำ7ไปคูณกับ2นะครับ แล้วไปบวกข้างบนก็คือบวกกับ1ครับ ดังนั้นนะครับ การแปลงจำนวนคละ จากจำนวนเต็ม2เศษ1ส่วน 7 ตรงนี้นะครับ ให้เป็นเศษเกินก็จะได้เป็น2คูณ7แล้วบวกกับ1ครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น เศษ 13 ส่วน 4 คูณกับเศษ 15 ส่วน 7 ครับนักเรียน นะครับ การคูณเศษส่วนทำไงครับนำเศษคูณกับเศษครับนำส่วนคูณกับส่วนนะครับครูจะพูดย้ำซ้ำทวนบ่อยๆนะครับ เพื่อนักเรียนได้จำให้ได้นะครับนำเศษคูณเศษนำส่วนคูณส่วนดังนั้นเศษ 13 ส่วน 4 คูณกับเศษ 15 ส่วน 7 ก็จะได้เป็นนะครับ เศษ 13 คูณกับ 15 แล้วก็ส่วน 4 คูณกับ 7 ครับ นักเรียนมาพิจารณาก่อนนะครับว่าตัวเลขเนี้ยมันสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันตัดทอนไม่ได้นักเรียนก็จับคูณกันเลยนะครับ แต่ถ้าตัดทอนกันได้นะครับ นักเรียนต้องทอนกันก่อนนะครับทำให้มันต่ำก่อน เพราะว่าถ้าจับคูณไปแล้วตัวเลขมันเยอะ เวลาทำให้มันต่ำเนี่ยมันจะทำยากนะครับ เมื่อเราพิจารณาแล้วเรานะครับ4นะครับไม่มีเลขอะไรมาหาร4กับ13กับ15ได้นะครับ แล้วก็7ไม่สามารถไปหาร13กับ15ได้ เราก็จับคูณกันเลยครับ13คูณ15ได้เท่าไหร่ครับ ได้195แล้วก็4คูณ7ได้เท่ากับ28ก็จะได้เป็นเศษ195ส่วน28ครับ เศษ195ส่วน28เราเรียกว่าเศษเกินครับ เพราะตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะครับ เราต้องทำเศษเกินให้อยู่ในรูปของอะไรครับ จำนวนคละก่อนนะครับ เราจะตอบแค่นี้ไม่ได้นะครับ การทำนะครับเศษเกินให้เป็นจำนวนคละก็คือนำตัวส่วนก็คือตัวข้างล่างไปหารตัวเศษครับนะครับ มาลองดูที่คุณครูลองทำนะครับ ก็คือนำ28 ไปหาร 195 ครับ 28 อยู่ข้างนอกเครื่องหมายหารยาว 195 อยู่ข้างในเครื่องหมายหารยาวนะครับ นำ28 มาหาร 195 ครับ ได้กี่ครั้งครับ ได้ 6 ครั้งครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า28คูณกับ6ได้เท่ากับ168ครับ168หลังจากนั้นก็ลบกันครับ5นะครับลบ8ไม่ได้มายืม9นะครับ9เหลือ8 5เป็น15 15ลบ8เหลือ7นะครับเนี่ยนะครับ15นะครับ15ลบ8เหลือ7นะครับ9ถูกยืมไปแล้วนะครับถูก5ยืมไปแล้วก็เหลือ8ครับ8ลบ6เหลือ2ครับก็เหลือเศษ27นะครับโอเคไหมครับเมื่อนักเรียนหารในรูปหารยาวเสร็จแล้วนะครับนักเรียนมาแปลงนะครับแปลงจากหารยาวนะครับให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ยังจำได้ไหมครับ ยังจำได้ใช่ไหมว่าข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างนะครับพยายามร้องให้เป็นเพลงนะครับจะได้จำได้ง่ายๆนะครับก็คือข้างล่างอย่าง27นะครับตัวเศษอยู่ข้างล่างก็เอาไว้ข้างบนครับนี่ครับเอาไว้ข้างบน ส่วน6อยู่ข้างบนนะครับก็เอาไว้ตรงกลางครับเอาไว้ตรงกลาง28คือตัวหารถูกไหมครับก็เอาไว้ข้างล่างนะครับก็จะได้เป็นจำนวนเต็ม6เศษ27ส่วน28ครับนักเรียน ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ6นะครับเศษ27ส่วน28ครับ เป็นไงครับ โอเคไหมครับนักเรียนผ่านแล้วนะครับข้อต่อไปครับ ข้อที่2นะครับ ข้อที่2ครับ5เศษ2ส่วน7คูณกับ42ส่วน37ครับ5เศษ2ส่วน7คูณกับ42ส่วน37ครับ5เศษ2ส่วน7เป็นจำนวนคละ42ส่วน37นี้เป็นเศษเกินนะครับถ้าเป็นเศษเกินในรูปเศษส่วนแล้วไม่ต้องทำอะไรมันมาแปลงตรงนี้ก็พอครับก็คือ5เศษ2ส่วน7เนี่ยทำนะครับจำนวนคละเป็นเศษเกินโดยนะครับ ข้างล่างไปคูณนำข้างบนไปบวกส่วนตัวเดิมเห็นไหมครับเอาข้างล่างไปคูณเอาข้างบนไปบวกส่วนตัวเดิม ก็คือนะครับ5คูณกับ7แล้วบวกกับ2ครับส่วน7เหมือนเดิม นะครับ5คูณ7เป็น35บวกกับ2เป็น37ก็จะได้เป็นเศษ37นะครับส่วน7คูณกับเศษ42ส่วน37ครับ นักเรียนก็พิจารณาครับตัวเลขในนี้ก่อนนะครับว่าสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหม นะครับ อย่างแรกตัวแรกได้เลยครับตัวเดียวกันตัดกันจะเหลือ1นะครับถ้าตัวเลขเหมือนกันตัดกันหรือหารกันนะครับจะเท่ากับ1นะครับนี่ครับ ครูตัดก่อนเลยนะครับจาก37นะครับตัด37นะครับเหลือ1ครับ37หาร37เหลือ1เห็นไหมครับ ตัวเลขก็ง่ายขึ้นนะครับ จาก37ก็เหลือแค่1นะครับต่อไปครับ ข้างบนเหลือ1คูณกับ42ครับข้างล่างเหลือ7คูณกับ1ครับ7กับ42นะครับ7สามารถหาร42ได้คุณครูก็เลยนำ7มาหารทั้งเศษและส่วนเพื่อให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ เพื่อให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับคุณครูนำ7หาร7เหลือ1ครับ7หาร42เหลือ6ครับ6 7 42นั่นเองนะครับเมื่อตัวส่วนเหลือเป็น1ครับตัวส่วนเป็น1นะครับจากแบบฝึกหัดที่ผ่านมาครับส่วนเป็น1ทำไงครับแสดงว่าคำจำนวนนั้นมันคือจำนวนอะไรครับจำนวนนับนั่นเองหรือจำนวนเต็มนั่นเองใช่ไหมครับ โอเคนะครับแสดงว่านะครับตัวข้อนี้ก็เป็นจำนวนเต็มนะครับนักเรียนนำเศษคูณเศษเลยก็คือ1คูณ6เลยครับ ก็จะได้เป็น6ส่วน1นะครับเศษ6ส่วน1เศษ6ส่วน1เห็นไหมครับส่วน1ก็คือจำนวนนับก็ตอบ6ได้เลยครับเศษส่วนถ้ามีส่วนเป็น1ก็คือจำนวนนับครับ นั้นข้อนี้ก็ตอบ6ได้เลยนะครับ โอเคไหมครับผ่านไป2ข้อ ข้อต่อไปเลยนะครับข้อที่3ครับนักเรียน จำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน3คูณกับจำนวนเต็ม1เศษ4เศษ1ส่วน4นะครับ อันนี้เป็นจำนวนคละทั้ง2ตัวเลยครับทั้งตัวหน้าตัวหลังเลยนะครับ ทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนครับนักเรียนนะครับ ข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกส่วนตัวเดิมนะครับ ข้างล่างเอาไปคูณก็คือ1คูณ3แล้วไปบวกกับ2ครับ ส่วนด้วย3เหมือนเดิม ตัวข้างหลังก็คือนำ4ไปคูณกับ1แล้วก็บวกกับ1ส่วนด้วย4เหมือนกันนะครับ ตัวข้างหน้าครับ1คูณ3ได้3บวกกับ2ก็จะเป็น5เศษ5ส่วน3นะครับ ตัวข้างหลังครับ1คูณ4ได้4บวกกับ1เป็น5ก็จะได้เศษ5ส่วน4นะครับ เมื่ออยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนนะครับเราก็ใช้สูตรเดิมของเรานะครับที่เราทำแบบฝึกหัดมาแล้วนะครับ การคูณเศษส่วนเอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนเหมือนเดิมครับ นะครับ นักเรียนพิจารณาก่อนนะครับว่ามันสามารถที่จะตัดทอนกันได้ไหม ถ้าตัดทอนกันได้ก็ตัดตัดไม่ได้ก็จับคูณกันเลยครับ อย่างในข้อนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เราก็จับคูณกันเลยครับ นะ ก็เป็น5คูณกับ5ส่วนด้วย3คูณกับ4ครับ5คูณ5เป็นเท่าไหร่ครับ25 3คูณ4เป็น12ก็ได้เป็นเศษ25ส่วน12ครับ เศษ25ส่วน12เป็นเศษเกินเราจะตอบในรูปของเศษเกินไม่ได้นะครับเศษส่วนนะครับเราต้องนำเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ โดยการนำไปหารยาวครับนักเรียน นะครับ คูณนำมาหารยาวก็คือนำตัวส่วนไปหารตัวเศษครับก็คือนำ12ไปหารกับ25ครับโดย12อยู่ข้างนอกเครื่องหมายหารยาว25อยู่ข้างในนะครับ นำ12มาหาร25ได้กี่ครั้งครับ ได้2ครั้งนะครับได้2ครั้งเพราะว่า12คูณ2เป็น24ครับนักเรียน หลังจากนั้นก็นำ25ลบกับ24ครับ 25ลบ24เหลือเศษเท่าไหร่ครับเหลือเศษ1นะครับเหลือเศษ1เมื่อนักเรียนหารยาวเสร็จแล้วนะครับนำรูปแบบของการหารยาวมาแปลงนะครับมาแปลงให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ยังจำได้ไหมครับ ข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างนะครับร้องเป็นเพลงเลยจะได้จำได้นะครับข้างล่างก็คือ1ครับเอามาไว้ข้างบนนะครับไว้ข้างบนก็คือเป็นตัวเศษ ส่วนข้างบนตรงนี้ครับเอาไว้ตรงกลางนะครับตัวหารนะครับตัวหารเอาไว้ข้างล่างนะครับดังนั้นก็จะได้เป็นจำนวนเต็ม2เศษ1ส่วน12ครับ สำหรับคำตอบข้อนี้ก็คือ2เศษ1ส่วน12โอเคนะครับ ไปข้อต่อไปเลยข้อที่4ครับ ข้อที่4 2เศษ1ส่วน8คูณกับ1เศษ1ส่วน10ครับ เป็นจำนวนคละทั้ง2ตัวเลยนะครับเพราะนั้นก็ต้องแปลงนะครับให้อยู่ในรูปของเศษเกินครับโดยนะครับข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกส่วนตัวเดิมนะครับ ข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกส่วนตัวเดิม มาพิจารณาที่ตัวหน้าก่อนครับจำนวนเต็ม2เศษ1ส่วน8ก็นำ2ไปคูณกับ8แล้วก็บวกกับ1ส่วนด้วย8เหมือนเดิมครับ จำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน10ครับ ทำให้อยู่รูปเศษเกินนำ1ไปคูณกับ10แล้วก็บวกกับ1ส่วนด้วย10เหมือนเดิมครับ ทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จครับ2คูณ8เป็น16 16บวก1เป็น17จะได้เป็นเศษ17ส่วน8ครับตัวข้างหลังครับ1คูณ10ได้10บวก1เป็น11นะครับก็จะได้เป็นเศษ11ส่วน10นะครับ เมื่อได้อยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนแล้วนะครับการคูณเศษส่วนนะครับก็มาพิจารณาครับการคูณเศษส่วนนะครับนำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ถ้ามีตัวไหนที่ตัดทอนกันได้สามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ให้ตัดทอนก่อนนะครับ เมื่อพิจารณาแล้วนะครับไม่มีเลขตัวไหนที่ตัดกันได้นะครับก็จับคูณกันครับข้างบนคูณข้างบนข้างล่างคูณข้างล่างนะครับหรือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เศษก็เป็น17คูณกับ11ครับ ข้างล่างก็เป็น8คูณกับ10 17คูณ11ได้187 8คูณ10ได้80ก็ได้เป็นเศษ187ส่วน80นะครับ เป็นรูปอยู่ในรูปของเศษเกินนะครับ ต้องนำไปนะครับแปลงในรูปของหารยาวนะครับ นำ80นะครับไปหาร178ครับโดย80อยู่ข้างนอกเครื่องหมายหารยาวแล้วนำ187นะครับอยู่ข้างในเครื่องหมายหารยาวนำ80ไปหาร187ได้กี่ครั้งครับ หารได้2ครั้งนะครับเพราะว่า80คูณ2ได้160ครับนักเรียน นะครับ80คูณ2ได้160นะครับหลังจากนั้นนำ187ลบกับ160ครับ เวลาลบเริ่มลบจากหลักหน่วยไปนะครับ7ลบ0เหลือ7ครับหลัก10ครับ8ลบ6เหลือ2ครับ หลักร้อย1ลบ1เหลือ0ก็ไม่ต้องใส่นะครับแสดงว่านะครับ ข้อนี้เหลือเศษเป็น27เมื่อนักเรียนหารยาวเสร็จแล้วนะครับนำมาแปลงนะครับนำมาแปลงให้เป็นอยู่ในรูปของจำนวนคละเหมือนเดิมครับข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างนะครับข้างล่างก็คือ27ก็เอาไว้ข้างบนครับ ข้างบนคือ2ครับก็เอาไว้ตรงกลางนะครับตัวหารก็คือ80เอาไว้ข้างล่างนะครับ สรุปข้อนี้คำตอบก็คือครับ จำนวนเต็ม2เศษ27ส่วน80ครับ2เศษ27ส่วน80ครับนักเรียน ข้อต่อไปครับข้อที่5ครับ1เศษ5ส่วน12คูณ1เศษ4ส่วน5ครับ1เศษ5ส่วน12คูณ1เศษ4ส่วน5เป็นจำนวนคละทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะครับ ต้องแปลงให้อยู่ในรูปของเศษเกินครับ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินโดยนะครับข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกส่วนตัวเดิมนะครับ ก็คือนำ12ไปคูณกับ1แล้วบวกกับ5ส่วนด้วย12นะครับแล้วก็ นำ1ไปคูณกับ5แล้วก็บวกกับ4ส่วนด้วย5ครับ ทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จครับ12คูณ1เป็น12บวก5เป็น17ก็จะได้เป็นเศษ17ส่วน12ครับ แล้วก็1คูณ5ได้5บวกกับ4เป็น9ก็จะได้เป็นเศษ9ส่วน5ครับ ก็จะได้เป็นเศษ17ส่วน12คูณกับเศษ9ส่วน5ครับการคูณเศษส่วนครับนำเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วน นะครับ ก็จะได้เป็น17คูณ9ส่วนด้วย12คูณ5นักเรียนมาพิจารณาครับตัวเลข4ตัวว่ามันมีตัวเลขอะไรที่สามารถมาหารนะครับหรือมาตัดทอนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหม นะครับ ถ้าไม่มีนะครับก็จับเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนได้เลยนะครับ นี้นะครับจะสังเกตว่า9กับ12นะครับ3สามารถหาร9กับ12ได้นะครับได้คุณครูก็เลยนำ3มาหารทั้งเศษและส่วนก็คือหารทั้ง9และ12ครับ เริ่มจาก12หาร3ครับได้4ครับ เมื่อ12หารด้วย3 9ก็ต้อง หารด้วย3เหมือนกันนะครับ9หาร3เหลือ3ครับ พิจารณาครับข้างบนตัวเศษครับเป็น17คูณกับ3ข้างล่างครับตัวส่วนครับ4คูณกับ5ครับ ถ้าไม่สามารถตัดทอนกันได้แล้วก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนครับ ปรากฏว่าข้างบนครับ17คูณ3ได้51ครับข้างล่าง4คูณ5ได้20ก็จะได้เป็นเศษ51ส่วน20เศษ51ส่วน20เป็นเศษเกินนะครับเป็นเศษเกินต้อง มาหารยาวนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ โดยนำ20นะครับมาหารกับ51ครับ20หาร51 20อยู่ข้างนอกเครื่องหมายหารยาวนะครับ51อยู่ข้างใน20หาร51ได้2ครั้งครับ เพราะว่า20คูณกับ2เป็น40ครับ หลังจากนั้นนะครับนำ51ลบกับ40ครับนักเรียน นะครับเวลาลบจากหลักหน่วยไปนะครับหลักหน่วย1ลบ0เหลือ1ครับ1หน่วย หลัก10ครับ5ลบ4เหลือ1 10นะครับ แสดงว่าข้อนี้เหลือเศษเป็นเท่าไหร่ครับ11เมื่อนักเรียนหารยาวเสร็จแล้วนำรูปแบบของการหารยาวมาแปลงให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับเหมือนเดิมครับเพลงครับจำได้ไหมครับ ข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างนะครับ ข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างนักเรียนท่องให้ขึ้นใจนะครับนักเรียนจะเข้าใจและเรียนคณิตศาสตร์สนุกและก็จะง่ายครับ สรุปแล้วนะครับเศษ51ส่วน20นะครับทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก็จะได้เป็นจำนวนเต็ม2เศษ11ส่วน20ครับนักเรียน จำนวนเต็ม2เศษ11ส่วน20ครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ2เศษ11ส่วน20เป็นไงครับผ่านมาแล้ว5ข้อนะครับ ข้อต่อไปครับนักเรียนข้อที่6ครับ2เศษ2ส่วน9คูณ1เศษ2ส่วน15ครับ2เศษ2ส่วน9และ1เศษ2ส่วน15ต่างก็เป็นจำนวนคละนะครับต่างก็เป็นจำนวนคละ นะครับต่างก็เป็นจำนวนคละต้องทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะครับจึงจะคูณเศษส่วนได้นะครับโดยใช้สูตรเหมือนเดิมครับข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกส่วนตัวเดิมนะครับข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกส่วนตัวเดิม หมายความว่าอย่างตัวหน้านะครับก็คือนำ9ไปคูณกับ2นะครับแล้วก็บวกกับ2ส่วนด้วย9ตัวข้างหลังครับนำ15ไปคูณกับ1แล้วก็บวกด้วย2ส่วนด้วย15ครับ ทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จครับ2คูณ9เป็น18 18บวก2เป็น20ก็จะได้เป็นเศษ20ส่วน9ครับ แล้วก็1คูณ15ได้15บวก2ก็เป็น17ก็จะได้เป็นเศษ17ส่วน15การคูณเศษส่วนครับนำเศษคูณเศษและส่วนคูณกับส่วนนะครับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะได้เป็นเศษ20คูณกับ17ส่วนด้วย9คูณกับ15นักเรียนพิจารณาครับว่ามีตัวเลขตัวไหนที่สามารถตัดทอนนะครับให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะครับ จะสังเกตว่า20ลงท้ายด้วย0และ15ลงท้ายด้วย5นะครับธรรมชาติของเลข5นะนักเรียนนะครับธรรมชาติของเลข5จะหารเลขที่ลงท้ายด้วย0และลงท้ายด้วย5ได้ลงตัวดังนั้นนะครับคุณครูก็เลยนำ5มาหารนะครับนำ5มาหารทั้งเศษและส่วน นะครับ20หาร5เหลือ4ครับ15หาร5ครับ เหลือ3ครับ ตอนนี้ตัวเศษเหลือ4กับ17ตัวส่วนเหลือ9กับ3นะครับ หารต่อได้ไหมครับ ถ้าไม่มีเลขตัวไหนหารต่อกันได้ก็จับเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนครับ ดังนั้นเศษก็จะได้เป็น4คูณกับ17ส่วนก็คือ9คูณกับ3ได้ผลลัพธ์ออกมาครับ เป็น68ส่วน27ครับ เศษ68ส่วน27ครับนักเรียนเป็นเศษเกินใช่ไหมครับนำเศษเกินมาหารนะครับมาหารยาวเพื่อที่จะนำไปทำเป็นจำนวนคละ โดยนำ27ครับไปหาร68ครับนักเรียน27อยู่ข้างนอกเครื่องหมายหารยาวนะครับ68อยู่ข้างใน นำ27มาหาร68ได้กี่ครั้งครับ ได้2ครั้งนะครับได้2ครั้งเพราะว่า27คูณ2เป็น54ครับ54หลังจากนั้นนำ68ลบกับ54ครับ เวลาลบจากหลักหน่วยครับ8ลบ4หน่วยเหลือ4หน่วยครับ6ลบ50นะครับ6ในหลัก10ลบ5ในหลัก10เหลือ1 10ก็คือ นะครับ10นะครับเมื่อรวมกันก็เป็น14ครับนักเรียน เมื่อนักเรียนหารเสร็จแล้วนะครับนำรูปแบบของการหารยาวมาแปลงให้มันเป็นจำนวนคละ นะครับโดยนะครับใช้สูตรเหมือนเดิมครับข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่าง ก็จะได้คำตอบออกมาครับเป็นนะครับจำนวนเต็ม2เศษ14ส่วน27ครับนักเรียน จำนวนเต็ม2เศษ14ส่วน27โอเคไหมครับข้อต่อไปครับ ข้อที่7ครับ5เศษ4ส่วน8 5เศษ4ส่วน8คูณกับ2เศษ8ส่วน11ครับคูณกับ2เศษ8ส่วน11เป็นจำนวนคละทั้งหมดเลยนะครับทั้งตัวหน้าและตัวหลังนะครับ ต้องแปลงให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะครับ ต้องแปลงก่อนนะครับโดยนะครับข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกส่วนตัวเดิมนะครับ ข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกส่วนตัวเดิมนะครับ5เศษ4ส่วน8ทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินก็จะได้เป็น5คูณ8บวกด้วย4ส่วน8ครับ5 8 40บวก4เป็น44ครับ ก็จะได้เป็นเศษ44ส่วน8 คูณกับ2คูณกับ11 2คูณ11เป็น22ครับ22บวก8เป็น30ก็จะได้เป็นเศษ30ส่วน11นะครับก็ได้เศษ30ส่วน11การคูณเศษส่วนนะครับเศษ44ส่วน8คูณกับ30ส่วน11การคูณเศษส่วนนำเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วน จะได้เป็น44คูณ30ส่วนด้วย8คูณกับ11ครับ นักเรียนพิจารณาครับพิจารณาว่ามีตัวเลขตัวไหนที่สามารถตัดทอนกันได้ไหมครับ นักเรียนสังเกต11กับ44ถูกไหมครับเป็นเลขคู่เหมือนกันดังนั้นนะครับคุณครูจึงนำ11มาหารทั้งเศษและส่วนนะครับ หมายความว่าคุณครูนำ11มาหาร11และนำ11มาหาร44ครับ11หาร11เหลือ1ครับ11หาร44เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ4ใช่ไหมครับเหลือ4ครับต่อไปครับ8ข้างล่างเหลือ8กับ1ข้างบนเป็น4กับ30 8กับ30นะครับ8กับ30เป็นจำนวนคู่ครับเป็นจำนวนคู่ คุณครูก็เลยนำ2มาหารครับ นะครับ2เป็นจำนวนคู่นะครับสามารถหารจำนวนคู่ลงตัวคุณครูเลยนำ2มาหาร8 8หารด้วย2เหลือ4ครับ30หารด้วย2ก็คือ30แบ่งครึ่งนะครับมีเงิน30บาทแบ่งให้คน2คนนะครับได้กี่บาทครับ ได้15บาทโอเคไหมครับ ตอนนี้พิจารณาก่อนครับตัวเศษเหลืออะไรครับเหลือ4กับ15ตัวส่วนเหลือ4กับ1นะครับมี4ตัวเหมือนกันนะครับถ้าตัวเลขตัวเหมือนกันหารกันผลลัพธ์ได้เท่าไหร่ครับหารมาแล้วได้1ถูกไหมครับ นะครับคุณครูก็เลยนำ4มาหารต่อครับ4หาร4เหลือ1นะครับ4หาร4เหลือ1พิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ตัวเศษนะครับเหลือ1คูณกับ15ครับ ตัวส่วนครับเหลือ1คูณกับ1นะครับ1คูณกับ1อ้าวถ้าส่วนเป็น1แสดงว่าคำตอบข้อนี้ต้องเป็นจำนวนเต็มหรือจำนวนนับใช่ไหมครับ นะครับนะดังนั้นเราก็นำเศษคูณกันได้เลยก็คือ1คูณกับ15ได้เลยครับ นั้นเศษส่วนข้อนี้ก็เป็นเศษ15ส่วน1ครับเศษ15ส่วน1ก็คือ15นั่นเองครับ คำตอบข้อนี้ก็คือตอบ15ครับ ข้อต่อไปครับนักเรียนข้อที่8ข้อที่8ครับ2เศษ7ส่วน10คูณ1เศษ7ส่วน18ครับ ทำจำนวนคละทั้ง2ตัวนะครับให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับอยู่ในรูปของเศษเกินโดยนะครับข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกส่วนตัวเดิมนะครับข้างล่างเอาไปคูณข้างบนเอาไปบวกส่วนตัวเดิม นะครับก็ได้เป็น2คูณ10บวกกับ7ส่วนด้วย10คูณกับ1คูณ18บวกด้วย7ส่วนด้วย18ครับ ทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จ2คูณ10เป็น20บวก7เป็น27ส่วน10ครับ1คูณ18เป็น18ครับ18บวก7เป็น25นะครับก็ได้เป็นเศษ25ส่วน18การคูณเศษส่วนนำเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วนครับผม ก็จะได้เป็นเศษ27คูณกับ25ส่วนด้วย10คูณกับ18ครับ พิจารณาครับตัวเลขมีอะไรหารกันได้นะครับก็สามารถนำมาหารครับ มี10กับ25นะครับลงท้ายด้วย0กับลงท้ายด้วย5แสดงว่าคูณนำ5มาหารทั้งเศษและส่วนครับ คุณคูณนำ5มาหาร10นะครับเหลือ2นะครับ5หาร25นะครับเหลือเท่าไหร่ครับเหลือ5ต่อไปครับ27และ18เลขอะไรหาร27และ18ได้มีไหมครับ มีนะครับก็คือ9ครับคุณครูก็เลยนำ9เข้ามาหารทั้งเศษและส่วนก็คือนำ9มาหาร27ด้วยแล้วก็9หาร18ด้วย9หาร18เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ2 9หาร27เหลือเท่าไหร่ครับเหลือ3นะครับ นักเรียนพิจารณาครับ ตอนนี้ตัวเศษนะครับเหลือ3กับ5นะครับตัวส่วนเหลือ2กับ2นะครับตัดทอนกันได้อีกไหมครับ ถ้าตัดทอนไม่ได้ก็จับคูณกันนะครับ ก็นำเศษคูณกับเศษครับ3คูณ5เป็น15ส่วนคูณส่วนครับ2คูณ2เป็น4ก็จะได้เป็น คำตอบออกมาคือเศษ15ส่วน4เศษ15ส่วน4มันเป็นเศษเกินครับเป็นเศษเกินต้อง เอาไปทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก่อนที่จะตอบได้นะครับดังนั้นเราต้องนำไปหารยาวก่อน ก็นำ4ไปหาร15ครับนักเรียน4อยู่ข้างนอกเครื่องหมายหารยาวนะครับ15อยู่ข้างในนำ4มาหาร15ได้กี่ครั้งครับ4หาร15ได้3ครั้งเพราะว่า4คูณ3ได้เท่ากับ12ครับ นำ15มาลบกับ12ครับ5ลบ2เหลือ3แสดงว่าเศษ3ครับคนนี้ เมื่อนักเรียนหารยาวเสร็จแล้วนำมาแปลงให้อยู่ในรูปของจำนวนคละโดยข้างล่างเอาไว้ข้างบนข้างบนเอาไว้ตรงกลางตัวหารเอาไว้ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ สรุปแล้วเศษ15ส่วน4นะครับสามารถทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละได้เป็น จำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4ครับนักเรียน นะครับข้อนี้ก็ตอบเท่าไหร่ครับ3เศษ3ส่วน4นะครับ นี่ก็จบแบบฝึกหัดที่ 1.12 แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คุณครูก็ นะครับฝากนักเรียนนะครับกลับไปตรวจแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ